ค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพของวรดาทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยเป็นวันศุกร์นะคะ เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์สดใสนะคะ วันนี้เมื่อเช้าอากาศครึ้มครึ้มตอนนี้สดใสแล้วนะคะ อีกสักครู่คงจะตกมานะคะ เพราะว่าเทวดาท่านก็ผ่อนผันให้เราได้ค้าขายนะคะ แต่ก็โอ้ขายยากมากนะคะ ไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยเพราะว่าฝนตกเนาะก็อาศัยลูกค้าทางช่อง YouTube นี่แหละค่ะที่มาเมตตาเนาะมาเมตตาซื้อสินค้าให้กับวรดาเรื่อยมานะคะ ไม่มากไม่น้อยก็ซื้อด้วยกันตลอดมานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันดีๆมาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะ เมื่อท่านเข้ามาแล้วนะคะ เหตุแรกที่ท่านต้องดูชัดเจนนะคะ คือ EP นะคะ ตอนนี้ EP ของวรดาพันกว่าแล้วบางทีแม่ๆท่านแคปหน้าจอไม่เป็นเนาะท่านโทรมาหาวรดานะคะ บอกว่าท่านอยากได้กระเป๋าเบอร์นั้นเบอร์นี้แต่เราก็ถามไปว่าท่านดู EP ไหน ถ้าท่านจำ EP ได้แล้วก็ number นะคะ number เป็นแบบนี้นะคะวรดาจะทำชัดเจนให้ท่านทุกคนเลยนะคะ ให้ท่านจำ number แล้วก็ EP นะคะวรดาสามารถ return ดูให้ท่านได้นะคะ ให้ท่านจำ EP ด้านบนนะคะ ตอนนี้ EP พันกว่าแล้วนะคือว่าท่านสุดยอดแล้วนะคะ เพราะว่าวรดาจะลง EP ชัดเจนแล้วก็ number นะคะ บางทีแม่ๆก็แคปหน้าจอเนาะไม่เป็นเนาะท่านก็ธรรมชาติของคนสวเนาะอย่างวรดาบางครั้งบางอย่างก็ไม่เป็นนะต้องให้ลูกหลานสอนนะคะ เราก็ค่อยๆเรียนไปเราก็เป็นเนาะวรดาเริ่มแรกก็ทำอะไรไม่เป็นเหมือนกัน มีหลานสาวน้องอองฟองสอนให้แล้วก็ลูกๆนะคะ อันไหนยากลูกๆก็ช่วยเนาะถึงได้มาทุกวันนี้ก็คือพอแก้ไขกับตัวเองได้นะคะ วันนี้เป็นการเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะยกผ้านะคะ ผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นเข็นมือนะคะ มาใหม่เลยนะคะ เป็นผ้าขิ้นเข็นมือสวยงามย้อมครามธรรมชาติจากผืนละ700เรายังจัดโปรอยู่นะคะ ช่วงนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยผืนละ500 บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ อันนี้สวยงามมากนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สวยงามมากนะคะวรดาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เพิ่งมานะคะ เพิ่งมามีผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดอยากเอาไปตัดนะคะ เอาไปตัดเป็นชุดนะสวยงามมากได้ตัดชุดแสกก็ได้นะคะ ตัดชุดแสกก็ได้ตัดผ้าซิ่นก็ได้นะคะ เราจัดโปรเพียง500 บาทนะคะ number 1พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้แบบนี้2ผืนก็แคปไปไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าสินค้าอันนี้ก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ ให้ท่านแคปทีละผืนไปไว้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเราจะได้ไปตัดโนเห็นนะคะเนี่ยตัดแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็มีน้องนะคะ น้องมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เพื่อนน้องรุ่นรักกันแหละมาซื้อผืนหนึ่งนะคะวรดาก็แถมให้ไปผืนหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นสินน้ำใจต่อกันเนาะเขาอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์เขามาเยี่ยมเรา ก็เลยให้ไปตัดเป็นเสื้อคลุมตัวหนึ่งแต่กางเกงตัวหนึ่งสวยงามมากเลยค่ะน้องเขาใส่กลับบ้านไปแล้วนะคะ สีนี้เลยค่ะสวย เพราะว่าน้องเขามาเยี่ยมเขาอยู่จังหวัดนครพนมเนาะเขามาเยี่ยมวรดาก็เลยให้ไปพื้นหนึ่งซื้อพื้นหนึ่งนะไปตัดเป็นกางเกงแล้วก็ตัดเป็นเสื้อคลุมสวยสวยจริงๆค่ะเดี๋ยววรดาจะแคปไว้เอามาให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะอันนี้เป็นสีครามนะคะสีครามตัวนี้ก็สวยค่ะสวยงามเหมือนกันอันนี้ก็ตอนนี้ก็มีผืนเดียวนะคะมีผืนเดียวหากพ่อแม่พี่น้องอยากได้ก็แคปไปเลยนะคะสินค้าไม่มีอีกนะคะรอบนี้นะคะต้องรอรอบหน้าถ้ารอบหน้าสินค้าเราก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะรอบนี้หมดแล้วหมดเลยรอรอบหน้าถ้าหากท่านอยากได้2ชิ้นก็ต้องรอนะคะรอ F ไปเรื่อยๆนะคะสินค้าเรามาเรื่อยๆนะคะ F ไปเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียนะคะเพราะบางครั้งถ้าหากท่านรอ2ผืนบางครั้งก็ไม่มีนะคะเราต้องรอนานไปนะคะอันนี้ number 2นะคะ number 2โค้งไว้เรียบร้อยเลยนะคะวันนี้เงียบมากเลยนะคะ เงียบจริงๆวรดาก็เลยมีโอกาสได้โค้งไว้นะคะถ้าช่วงไหนเราว่างเราก็โค้งก็จัดโค้งของวรดามาตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะลายนี้ก็สวยนะคะเป็นลายลงนะคะเนี่ยค่ะสวยสวยงามจริงๆนะคะลายโซ่ทองนะคะลายโซ่ทองนะคะสวย number 3นะคะเราก็จัดโปร500 บาทเหมือนกันนะคะ number 3เป็นลายโซ่ทองสวยนะคะตัวจริงสวยนะคะตัวจริงงามนะคะอันนี้ตัวจริงงามนะคะพอวรดาให้ท่านดูเลยนะคะสวยค่ะตัวจริงงามงามมากนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียง500 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะผืนนี้500 บาทนะคะสวยทุกผืนนะคะวรดาโค้งเรียบร้อยเลยนะคะวันนี้ตลาดเงียบฝนตกแต่เช้าวรดาก็เลยนั่งโค้งได้ตั้ง10 กว่าผืนนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็สวยนะคะลายนี้เหมือนกันนะคะลายนี้ก็งามนะคะพ่อแม่พี่น้องดูดีๆนะคะสินค้าของเราสวยนะคะ ถ้าแม่ท่านใดที่ท่านไม่ชอบนะคะไม่ชอบแบบว่าเอาไปอัดกาวท่านก็เอาแต่แบบนี้ก็ได้นะคะเอาแต่แบบนี้เลยนะคะแบบนี้ไปเย็บใส่เลยก็ได้นะคะสวยเหมือนกันนะคะอันนี้เป็น number 4นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ number 4นะคะสินค้าของเรามีจริงแท้แน่นอนนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียงผืนละ500 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักกันเข้ามาเลยนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะเพียงผืนละ500 บาทนะคะสวยแท้สวยจริงๆนะคะสินค้าของวรดาสวยคัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะคะผืนละ500 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาอันนี้ก็สวยนะคะลายดอกเล็กนะคะลายดอกเล็กเคยมาแล้วนะคะแต่วรดาขายไปก็เพิ่งมาอีกนะคะรอบนี้เราก็ได้มาผืนเดียวเท่านั้นนะคะถ้าหากท่านอยากได้2ผืนหรือหลายๆผืนท่านก็ F ไปก่อนนะคะ F ไปก่อนแล้วก็รอเพื่อนนะคะเพราะสินค้าของพวกนี้เราทอมาเรื่อยๆเราทอตลอดนะคะเพราะว่าแม่กี่ทอก็เป็นอาชีพของแม่กี่ทอเนาะแม่กี่ทอก็ทอมาเรื่อยๆนะคะถ้าหากสินค้าของเราได้ขายดีสินค้าเราขายเร็วสินค้าของเราออกรวมแม่กี่ทอก็สบายขึ้นนะคะมีเงินใช้กินใช้ไปนะคะเพราะทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีทุกๆคนมีภาระนะคะลูกเต้าเรียนหนังสือหนี้สินมีทุกคนนะคะอย่างเช่นวรดานี่ก็มีนะคะไม่ใช่ว่าจะเป็นคนร่ำคนรวยนะคะมีพอได้อยากได้กินนะคะแต่ก็ไม่อดไม่อยากได้กินได้ซื้อใช้ซื้อทานนะคะเพื่อแบ่งปันนะคะลูกๆก็ทำงานทุกคนนะคะต่างคนต่างช่วยกันมีครอบครัวทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็มาแบ่งปันสินค้าดีๆนะคะ ตัวนี้เขาสวยนะคะ อันนี้เป็นลายบันไดสวรรค์นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ลายบันไดสวรรค์นี่สวยงามมากนะคะ หลายรอบแล้วนะคะที่ไม่ได้ลายบันไดสวรรค์เนาะ อันนี้วรดาได้มาพื้นเดียวนะคะ พื้นเดียวนะคะ ลายบันไดสวรรค์หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ อันนี้เป็น number 6นะคะ <coughs> number 6ของเรานะคะ ลายบันไดสวรรค์ วันนี้เรามีสวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ สวยจริงๆ อันนี้มีผืนเดียวนะคะ หากท่านอยากได้2ผืนก็ F ไปก่อนนะคะเผื่อรอบหน้าสินค้ามาเราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของวรดาตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลใจนะคะ ว่าท่านจะได้สินค้าไม่ตรงปกรับประกันนะคะ แล้วก็ขอเรียนแม่ๆด้วยนะคะ ว่าบางทีนะคะ ผ้าบางผืนไปตรงด้านหัวนี่ไม่ค่อยสวยนะคะ ท่านไม่ต้องซีเรียสนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเวลาเอาไปช่างก็จะตัดออกอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ แม่จ๋าตรงขอบริมๆอย่างนี้นะคะ ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าช่างก็จะตัดออกอยู่แล้วนะคะเพราะช่างตัดออกทิ้งไปอยู่แล้ว ท่านไม่ต้องกังวลว่าท่านได้ผ้าไม่สวย ขอให้เราได้ตรงนี้สวยก็พอแล้วนะคะ ตรงนี้สวยสวยมากนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number 7นะคะ number 7อันนี้ก็สวยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 7นี่ก็สวยสวยจริงๆนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าลายดอกผักแว่นนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ ลายดอกผักแว่นนะคะวรดาก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ500 บาท ลายดอกผักแว่นเนาะลายดอกผักแว่นเราก็สวยค่ะ สวยงาม สินค้าของเรามีทุกผืน สินค้าของเรามีจริงนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าเรามี แล้วก็ขอความเมตตานะคะ ท่านใดที่คุยกับเราไว้คุยค้างๆไว้ว่าจะสั่งหรือไม่สั่งก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ท่านตอบรับเราด้วยนะคะ ตอบรับเราด้วยนะคะ ว่าท่านจะเอากี่ผืนกี่ผืนนะคะ หรือท่านไม่เอาก็ตอบรับเรานะคะ ไม่มีปัญหา บางคนให้เราวิ่งหาของก็จะเอา10ผืน20ผืน30ผืนเราก็หาให้นะคะ พอตอบรับกันแล้วเงียบไปเลย อันนั้นก็ ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ เป็นการที่แบบว่าคนเราเนาะ ก็ เห็นใจซึ่งกันและกันเนาะเอาแบบนั้นก็แล้วกันนะคะคือคนเราก็เห็นใจซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่ามาให้เราวิ่งหาพอหาให้แล้ว พอตอบรับคุยกันตกลงโอเค แล้วก็เงียบไปเลย อันนั้นก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่เนาะเพราะสำหรับวรดานะวรดาเป็นคนที่ทำอะไรชัดเจนนะคะ จะไม่ทำให้คนอื่นลำบากใจ คนเราต้องเอาใจเขาใส่ใจเรานะคะ ไม่ใช่จะเอาแต่ใจตัวเอง ต้องเอาใจเขาใส่ใจเราทุกๆอย่างนะคะถึงจะอยู่ร่วมโลกกันได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลาย F หมี่ยำนะคะ สวยเหมือนกันลาย F หมี่ยำนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเลยนะคะลาย F หมี่ยำเนาะจัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะลาย F หมี่ยำนะคะ อันนี้ number 8นะคะ สินค้าของเราตรงเป๊ะนะคะ number 8ลาย F หมี่ยำแล้วก็ลดหลั่น500 บาทเหมือนกันนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านนะคะ number 8ค่ะสวยค่ะ สวยทุกผืนสวยทุกอันสวยทุกอย่างนะคะ แล้วก็มาอีก number 9นะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ สวยลายใหญ่นะคะ ตัวนี้ลายนี้รู้สึกจะมี2ผืนนะคะ ลายนี้เพราะว่ามาเป็นคู่ วรดาก็เลยมาเป็นคู่นะคะมาเป็นคู่นะคะ สวยค่ะ ตัดเข้าในสวยงามมากนะคะ สวยสวยจริง ๆนะคะผ้าของคนไทยของคนไทยนี้จะมีเอกลักษณ์คืองามโดดเด่นเวลาถ่ายรูปเข้าไปในสวยงามมากนะคะ แล้วดูแบบนี้ดูเหมือนไม่สวยนะคะ แต่ตัวจริงสวยงามชัดนะคะ อันนี้ number 9นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านต้องการทักมาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าของเรางามแท้แน่นอน วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ราคามิตรภาพผืนละ500 บาทนะคะ แต่ลายนี้มีอยู่2ผืนนะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ผืนนี้นะคะ ตัวนี้เป็นดักแด้นะคะ จริงๆผืนนี้ขายไม่ได้นะคะ ตรงนี้ต้องขายผืนละ800 700นะคะ แต่วันนี้วรดาอยากเอามาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็น เบาคิ้วเลยนะคะวรดาแบ่งปันเลยนะคะ500 บาทนะคะ ยกเซลล์เลยนะคะ เพราะว่ามีอยู่เหลืออยู่ผืนเดียวนะคะ เราก็อยากเซลล์ออกไม่อยากเหลือติดค้างไว้นะคะ อันนี้ก็จัดเซลล์โปรให้เลยนะคะ500 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะลายนี้ไม่มีนะคะผ้านิ่มมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะที่วรดาให้ท่านดูนะคะ อย่างนี้บางทีมันเป็นปลายแบบนี้นิดๆหน่อยๆนะคะ เวลาตัดจะตัดออกมาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ อย่างเงี้ยท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าท่านจะได้ผ้าไม่สวยไปตัด เพราะทุกคนช่างจะต้องตัดทิ้งอยู่แล้วนะคะท่านจะต้องเหลือสิ่งที่สวยๆนะคะ ในวันนี้คลิปนี้เราก็มีผ้าซิ่นนะคะ มานำเสนอให้ท่านนะคะ ผ้าซิ่นสวยงามนะคะหากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะคะกราบขอบพระคุณพ่อแม่ที่พี่น้องที่เมตตาค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่เอ็นดูนะคะ ขอบพระคุณค่ะ